รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เที่ยวระนองต้องตั้งใจกับเมืองเล็กๆริมชายฝั่งทะเลอันดามันแวะชมภูเขาหญ้าไหว้พระหลวงพ่อดีบุกวัดบ้านหงาว อาบน้ำแร่แช่น้ำพุร้อนสไตล์ออนเซ็นเมืองไทย ดำน้ำชมปะการังที่หมู่เกาะกำพร้อมรีวิวที่พักท่ามกลางลากูน่าในอำเภอกะเปอร์ทริปนี้บอกเลยนะคะว่าต้องลองกลับมาสักครั้งแล้วคุณจะตกหลุมรักเมืองฝนแปดแดดสี่แห่งนี้อย่างแน่นอนพบกันได้ใน focusthailand สัปดาห์นี้ไปเที่ยวระนองนอนกะเปอร์ค่ะ
When I'm on the road, got a heavy load. Sometimes I wonder if I'm all alone. But I always know I can let it go, because in your eyes I find my way home. You gave it all, gave it all when I needed it. You took the fall.
พบกับ Forester ได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมซูบารุ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ focusthailand สัปดาห์นี้นะคะ เราจะกลับมาเยือนเมืองระนองกันอีกครั้ง กับการท่องเที่ยวระนองนอนกะเปอร์ทริปนี้ทางรายการเน้นเรื่องของการเที่ยวระนองแบบจัดเต็ม แบบสามวันสองคืนค่ะ และขอบอกว่าเหมาะสำหรับคนที่ชอบขับรถเที่ยวเป็นอย่างมาก เพราะเราจะสามารถแวะไปตามจุดท่องเที่ยวต่างๆได้อย่างสะดวกทีเดียวค่ะซึ่งแต่ละจุดที่เราจะแนะนำกันในวันนี้ คุณผู้ชมก็สามารถแวะเที่ยวกันได้ทั้งขาไปและขากลับเลยนะคะ อย่างจุดแรกที่ถือเป็นสัญลักษณ์ของเมืองระนองเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือภูเขาหญ้าหรือว่าเขาหัวล้าน เป็นภูเขาที่ไม่มีไม้ใหญ่ขึ้นนะคะ ในช่วงฤดูฝนจะมีหญ้าสีเขียวปกคลุมแนวเขาที่ทอดตัวจากทางทิศเหนือลงสู่ทิศใต้ บางครั้งจึงเรียกว่าภูเขาหญ้าค่ะและพอถึงช่วงฤดูร้อนหญ้าเหล่านี้ก็จะตาย และเมื่อมองจากที่ไกลๆนะคะ จะเห็นว่าเป็นสีน้ำตาล ที่ราบเชิงเขามีทางเดินเท้าสำหรับนักท่องเที่ยวขึ้นสู่บนสันเขา ก็เพื่อชมวิวทิวทัศน์โดยรอบค่ะ สวยงามแปลกตาในทุกฤดูกาล ไม่ว่าจะมาเยือนช่วงไหนๆค่ะ ใกล้ๆกันมีวัดแห่งหนึ่งเป็นวัดชื่อดังของจังหวัดระนองค่ะ ชื่อว่าวัดบ้านหงาว จุดเด่นอยู่ที่อุโบสถหลังใหม่หลังนี้แหละค่ะ ซึ่งตอนนี้ยังสร้างไม่เสร็จสมบูรณ์ดี เป็นอุโบสถที่สวยงามมาก และมีรายละเอียดลวดลายทุกชิ้น ใช้โทนสีเหลือง ทอง มีบันไดพญานาคขึ้นไปยังอุโบสถ ภายในอุโบสถมีพระพุทธรูปประดิษฐานหลวงพ่อดีบุก พระพุทธรูปปางมารวิชัย และพระพุทธรูปที่ทำจากดีบุกที่ใหญ่ที่สุดในโลก ใช้แร่ดีบุกถึงสามตัน รวมถึงพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ เนื่องจากเมืองระนองในสมัยก่อนมีแร่ดีบุกเป็นจำนวนมากค่ะ หลวงพ่อดีบุกมีชื่อเป็นทางการว่าพระติปุกะพุทธมหาสักยมุนีศรีระนัง
ความเป็นระนองนี้น่าสนใจตอนที่ว่ามันเป็นบ้านเมืองที่เงียบสงบนะ มันเป็นบ้านเมืองที่ ถ้ามาท่องเที่ยวเพื่อความสงบมันเหมาะเหมาะกับคนที่ต้องการเป็นส่วนตัวนะเส้นทางหลักๆก็ถนนเพชรเกษมสายสี่ ก็วิ่งตรงมาที่ อาจจะเข้าทางสี่แยกปฐมพรหรือว่ามาเข้าทางสามแยกปะโต๊ะสามแยกหลังสวนนะ แล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามาเลย ก็จะมาออก ราชกรูด จากราชกรูดก็มาฝั่งกะเปอร์เลี้ยวขวาก็ไประนองสำหรับคนที่มีรถส่วนตัวผมว่านะถ้ามาทางเส้นทาง สายถนนเพชรเกษมสายสี่เนี่ยมันจะเหมาะกับว่าแวะเที่ยวได้ตลอดทางเพราะว่ามันเป็นเส้นเลียบชายทะเล ออกเที่ยวได้ตลอดมีพื้นที่ให้ดูมีน้ำตกนะแล้วก็ถ้าผ่านมาทางในระนองก็มีพวก อะไรอะมีบ่อน้ำร้อน มีเผาลูนใช่ไหม อะไรแบบนี้อะไรแล้วก็มาเรื่อยก็แวะได้ตลอดเลยสองข้างข้างทางนี้ถ้าเลี้ยวลงไปทุกซอยเลยมันก็ออกทะเลหมดแหละ อ่าแล้วก็สามารถชมทะเลได้ชมพวกป่าโกงกางอะไรได้หมด
ปิดท้ายทริปเที่ยวระนองวันแรกด้วยการอาบน้ำแร่แช่น้ำพุร้อนสไตล์ออนเซ็นเมืองไทย ที่บ่อน้ำร้อนพรรัง ซึ่งตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติน้ำตกหงาว บ้านพรรัง ห่างจากตัวเมืองราวๆ สิบ กิโลเมตรค่ะ แถมบรรยากาศภายในยังร่มรื่น ด้วยไม้ใหญ่ผสานกับลำธารน้ำแร่กับบ่อน้ำแร่ที่มีถึง สาม บ่อ อุณหภูมิน้ำแร่ประมาณ ห้าสิบสี่ถึงห้าสิบห้า องศาเซลเซียส และยังมีตาน้ำแร่ร้อนผุดขึ้นมาผสมกับธารน้ำเย็นพรรัง เกิดเป็นแอ่งน้ำอุ่น มีบ่อแช่น้ำแร่อย่างเป็นสัดส่วน สะอาดสะอ้าน ทั้งบ่อแช่เท้า บ่อแช่ตัว และห้องอาบน้ำกลางแจ้ง พร้อมห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าในบริเวณใกล้เคียง ก็ยังมีอาคารที่พักบริการอีกด้วย แช่น้ำพุร้อนกันแล้วก็อย่าลืมชิมไข่แช่น้ำแร่ด้วยนะคะ อร่อยแบบไม่ต้องปรุงเลยล่ะค่ะ แวะเที่ยวกันเต็มที่แล้วช่วงหน้าขับรถต่อไปกับอำเภอกะเปอร์ พบกับที่พักสำหรับทริปนี้ที่ระนองรีสอร์ทแอนด์ลากูน่ากันค่ะ
When I'm on the road, got a heavy load. Sometimes I wonder if I'm all alone. But I always know I can let it go. Because in your eyes I find my way home. You gave it all, gave it all when I needed it. You took the fall.
พบกับ Forester ได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมซูบารุ
เตรียมพบกับรีสอร์ทใหม่บนเกาะลันตา Banana Beach Resort กับแพ็กเกจสุดคุ้มเต็มอิ่มแบบ สามวัน สองคืน เริ่มต้นเพียง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น พร้อมกิจกรรมดำน้ำดูปะการัง ชมถ้ำมรกต ดูวิถีชีวิตชุมชน ลิ้มลองเมนูพื้นบ้าน มาเที่ยวกระบี่ในมุมที่แตกต่างแบบกล้วยๆ กับ Banana Beach Resort กันนะคะ
ที โอ ที ไอ พี ที วี บริการรับชมทีวีผ่านอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงของ ที โอ ที เปลี่ยนทีวีธรรมดาให้กลายเป็นสมาร์ททีวีหรือมินิ พี ซี รวมช่องรายการชั้นนำกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ช่อง พร้อม Time Shift โปรแกรม รับชมย้อนหลังได้สูงสุดถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง สะดวกด้วย สาม ช่องทางการรับชม และบริการเช่าภาพยนตร์ตามสั่ง ค่าบริการเริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน สนใจโทรเลย ศูนย์สอง ห้าศูนย์ศูนย์ หนึ่ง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 
หากเราขับรถมาเรื่อยๆ จากตัวเมืองระนองมุ่งหน้ามาตามทางหลวงหมายเลขสี่สักประมาณ สี่สิบ กว่ากิโลเมตร สู่อำเภอกะเปอร์ ก็จะพบกับที่พักของระนองรีสอร์ทแอนด์ลากูน่าซึ่งตั้งอยู่ริมถนนเพชรเกษม สังเกตไม่ยากค่ะ ที่นี่เป็นที่พักท่ามกลางธรรมชาติบนเนื้อที่กว่า ห้าสิบ ไร่ กลางสวนป่าขนาดใหญ่ พร้อมสระน้ำในแบบลากูน่า ซึ่งทั้งร่มรื่นไปด้วยแมกไม้นานาพันธุ์ มีสระน้ำแบบธรรมชาติไว้ให้ได้เล่นน้ำกันอย่างเพลิดเพลินด้วยค่ะ
ระยะทางจากระนองถ้าเกิดว่ามาที่ที่รีสอร์ทก็ห่างประมาณ สี่สิบสี่ กิโล จากตัวเมืองระนองนะ ถ้าจากสนามบินมาก็ประมาณ ยี่สิบสอง กิโลบรรยากาศในรีสอร์ทของเราส่วนมากแล้วทั่วๆไปก็ถ้าถ้าช่วงนี้ก็จะ หญ้าก็จะเขียวนะน้ำก็จะใส สะอาด บรรยากาศจะกว้างๆสบายๆสามารถชมเที่ยวธรรมชาติอยู่ในรีสอร์ทก็ได้
ในส่วนของห้องพักที่ระนองรีสอร์ทแอนด์ลากูน่าเขาก็มีห้องพักไว้รองรับนักท่องเที่ยวอยู่ด้วยกันถึง ยี่สิบหก ห้องค่ะ แบ่งเป็นห้องพักในโซนโรงแรมที่มีให้เลือกทั้งแบบเตียงเดี่ยวและเตียงคู่ ขนาดรองรับห้องละสองท่านค่ะ เหมาะสำหรับการพักผ่อนแบบเป็นคู่ ภายในพร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งทีวี ตู้เย็น เครื่องปรับอากาศ หรือท่านที่รักความสงบสักหน่อยก็แนะนำโซนบ้านพักหลังเดี่ยวที่ตั้งอยู่บริเวณริมทะเลสาบนะคะ ด้วยตัวบ้านสีส้มสดตัดกับสีเขียวของต้นไม้ก็ให้อารมณ์ความเป็นส่วนตัวรองรับทั้งการพักผ่อนเป็นคู่และครอบครัว
ถ้าเกิดจะลงไปเที่ยวด้านใกล้ๆก็อุทยานแหลมสนบางเบนลงไปเที่ยวทะเลเนี่ยเกาะค้างคาวเกาะญี่ปุ่นที่ใกล้ๆเนี่ยมันก็มันก็ไม่ไกล แล้วก็มีเที่ยวจะไปดำน้ำอะไรมีเรือบริการเยอะแถวนี้ชาวบ้านเขาพร้อมบริการมีเยอะ อุทยานเขาก็ให้ให้ความสะดวกอยู่แล้วในการดูแลนักท่องเที่ยวอะไรนะทางนี้มันจะดีในรีสอร์ทของเราที่จริงเราเตรียมไว้เยอะเหมือนกันเรากล่าวว่า ตอนนี้สระว่ายน้ำเล่นน้ำน้ำธรรมชาติรูปสระว่ายน้ำอะไรพวกนี้เล่นได้หมดเลยแล้วเราคิดว่าเราจะทำสไลเดอร์ให้นะ แล้วก็ พวกถ้ามีจักรยานมานี่ก็มีที่ให้ปั่นจักรยานเล่น นะคิดว่าต่อไปถ้ามี เอ ที วี อะไรเราก็จะเสริมให้ก็จะจะเล่นได้ที่รีสอร์ทมันเป็นพื้นที่กว้างๆอะเยอะๆไปเที่ยวได้ทั่วเลยมีมีเอ่ออาจจะต่อไปอาจจะมีตกปลาเล่นด้านหลังอะไรแบบนี้นะแต่ช่วงนี้ก็จะจะพัฒนาไปเรื่อยๆ
การจัดสรรพื้นที่ภายในรีสอร์ทที่ดูกลมกลืนเข้ากับธรรมชาติ จึงมีลานกว้างสำหรับกางเต็นท์ทำกิจกรรมพร้อมบริการห้องประชุมสัมมนาขนาดมาตรฐานอีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่าที่นี่ครบครันทั้งการพักผ่อนทั้งทำงานทีเดียวค่ะ เที่ยวระนองในเรื่องของอาหารการกินก็แสนจะอุดมสมบูรณ์ อยู่ใกล้แหล่งผลิตวัตถุดิบ มีอาหารทะเลสดๆใหม่ๆ ราคาก็ไม่แพงด้วย แต่สำหรับท่านที่ชอบอาหารพื้นเมือง ก็หาทานได้ไม่ยากนะคะ วันนี้ทางครัวประดู่เหลืองร้านอาหารไทยภายในรีสอร์ทเขาก็จัดเมนูแบบพื้นบ้านมาแนะนำกันค่ะ เริ่มกันที่แกงส้มหน่อไม้ปลากระพง ต้มกะทิใบเหลียงกุ้งสด น้ำพริกกุ้งสดกับผัก ไข่เจียวหอยนางรมกรอบๆ เมนูพื้นบ้านง่ายๆที่ได้รสชาติแบบฉบับของคนปักใต้เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่เพียงหน้าตาเท่านั้นที่น่าทาน รสชาติถูกปากจริงๆ ขอบอกนะคะ พักกันอีกครู่หนึ่งนะคะ ช่วงหน้าไปพบกับแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจในอำเภอกะเปอร์กันต่อนะคะ
When I'm on the road, got a heavy load. Sometimes I wonder if I'm all alone.
But I always know I can let it go, because in your eyes I find my way home. You gave it all, gave it all when I needed it. You took the fall.
พบกับ Forester ได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมซูบารุ
เตรียมตัวพบกับที่พัก สาม แบบใน สาม บรรยากาศบนเกาะหลีเป๊ะ ยกขบวนมาทั้งกัทลีบีชรีสอร์ทแอนด์สปาหาดซันไรส์ซันเซ็ตฟอเรสต์รีสอร์ทและ เอ็น ที House ถนนคนเดิน กับห้องพักราคาพิเศษแพ็กเกจสุดคุ้ม ทั้งแบบ สอง วัน หนึ่ง คืน สาม วัน สอง คืน และ สาม วัน สี่ คืน จองวันนี้ใช้สิทธิ์ได้นานถึงสิ้นเดือนตุลาคมค่ะ หลีเป๊ะเกาะในฝันสวรรค์ของนักเดินทาง
เที่ยวระนองท่องกะเปอร์ ไปกับแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่คงความสด ทะเลสวย หาดทรายขาวที่หมู่เกาะกำ สัมผัสวิถีชีวิตชุมชนชาวเล เที่ยวป่าผจญภัยดอยร้อยวิว อาบน้ำแร่แช่น้ำร้อน คิดจะเที่ยวระนองแบบครบเครื่อง คิดถึงระนองรีสอร์ทแอนด์ลากูน่า ที่พักสำหรับคนเที่ยวระนอง
เริ่มเช้าวันใหม่ในกะเปอร์ด้วยการขึ้นเขาชมธรรมชาติที่ดอยร้อยวิว ตามเส้นทางศึกษาธรรมชาติภายในรีสอร์ทเพื่อให้นักนิยมไพรได้เดินชมกล้วยไม้ป่า พันไม้แปลกๆและรับลมเย็นๆ ที่นี่เป็นแหล่งศึกษาธรรมชาติชมนกหลากหลายสายพันธุ์ หรือใครที่ไม่ชอบการปีนป่ายก็แนะนำการเที่ยวชมอุทยานแห่งชาติแหลมสนค่ะ ตั้งอยู่ทางด้านฝั่งทะเลอันดามัน ประกอบด้วยพื้นที่ชายฝั่งทะเลยาวประมาณ หกสิบ กิโลเมตร หรือที่เรารู้จักกันในนามหาดบางเบนค่ะ และหมู่เกาะสองหมู่เกาะได้แก่ หมู่เกาะกำใหญ่และหมู่เกาะกำนุ้ย
ทางนี้ส่วนมากหมู่เกาะที่ดำน้ำพวกหมู่เกาะกำเกาะค้างคาวอะไรพวกนี้นะ ก็ จะออกไปไป ไปได้ตลอดถ้าเกี่ยวกับไอ้ไอ้พวกดำน้ำพวกไปตกเบ็ดตกปลาอะไรแบบนี้นะก็จะมีเรือเขาแนะนำสถานที่ให้ในแหล่งพวกนี้
นักท่องเที่ยวที่นิยมเที่ยวเกาะดำน้ำดูปะการังก็สามารถใช้บริการเรือหางยาวโดยใช้เวลาในการนั่งเรือประมาณ สี่สิบ นาทีเองค่ะ หมู่เกาะกำเป็นเกาะที่สวยงามค่ะ มีหาดทรายขาวบริสุทธิ์อยู่เกือบรอบเกาะ มีเกาะกำใหญ่เป็นเกาะศูนย์กลางและรายล้อมด้วยเกาะกำนุ้ย เกาะกำกลาง เกาะกำตก เกาะค้างคาว เกาะล้าน พื้นที่ของหมู่เกาะส่วนใหญ่อยู่ในแนวน้ำตื้น น้ำทะเลลึกไม่เกิน เจ็ด เมตร มีเพียงเกาะค้างคาวที่อยู่ในแนวน้ำลึกค่ะ และทะเลรอบๆเกาะก็จะมีความลึกประมาณ สิบ เมตร จากหาดบางเบนจะมองเห็นเกาะเรียงจากซ้ายไปขวาเรียงกันไป เริ่มจากหมู่เกาะกำนุ้ยอยู่ด้านซ้ายสุดค่ะ ถัดมาเป็นหมู่เกาะญี่ปุ่น หมู่เกาะกำใหญ่อยู่ถัดไป เกาะกำตกหรือเกาะอ่าวเขาควาย อยู่ถัดมาทางใต้ของเกาะค้างคาวค่ะ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีด้วยเรือหางยาวเล็ก เป็นที่ตั้งของหน่วยพิทักษ์อุทยาน ซึ่งเป็นหน่วยย่อยที่ดูแลรักษา และอำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยว ด้านหลังเกาะด้านตะวันตกเป็นชายหาดที่โค้งมาติดกัน เป็นรูปวงกลมตามแนวเหนือใต้ ด้วยธรรมชาติอันน่าอัศจรรย์นี้เองค่ะ ชาวเรือจึงเรียกเกาะนี้ว่าอ่าวเขาควาย ตามแนวชายหาดก็จะมีต้นหูกวาง และต้นจิกทะเลคอยให้ร่มเงานะคะ บนหาดมีปูเสฉวนอาศัยอยู่จำนวนมากค่ะ ในตอนกลางคืนจะได้ยินเสียงของปูเสฉวนที่ออกมาหากินด้วย คุณผู้ชมเริ่มสนใจทริปเที่ยวระนองกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ ทีนี้ลองไปฟังแพ็กเกจที่น่าสนใจกันก่อนนะคะ
สบายสบาย in Thailand
แพ็กเกจที่จะแนะนำก็คิดว่าจะให้ราคาถูกๆประมาณ สองพัน กว่าบาท สองพันห้าร้อย บาทอย่างนี้ประมาณนี้ครับนะเพราะว่าคิดว่าจะเอ่อออกไปเที่ยวได้เลยไม่ต้องใช้จ่ายเยอะ สองพัน กว่าก็เที่ยวได้แล้วอ่ะ ไปอาจจะเป็นการไปตกเบ็ดไปดำน้ำดูปะการังอะไรแบบนี้ผมว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เป็นเมืองผ่านนะมันเป็นที่ที่น่าจะเจาะจงมาเที่ยวด้วยซ้ำไปเพราะว่ามันจะเงียบสงบและมันก็สบายมากสำหรับคนที่ต้องการความเป็นส่วนตัว และก็พื้นที่ที่เป็นธรรมชาติอยู่มากนะ มันมาเจอความจริงกับธรรมชาติอ่ะมันไม่ใช่ว่าแบบว่าไปถ้าว่าคิดว่าเที่ยวในเมืองเที่ยวในในที่เจริญแล้วก็เรื่องหนึ่งไงแต่ถ้าว่ามาที่ระนองอ่ะมันจะเป็นที่ที่ ที่สวยงามเป็นธรรมชาติเดิมๆอยู่หมดอ่ะ นี่แหละผมก็จะอ้างอิงธรรมชาติให้มันอยู่เหมือนเดิมอ่ะ คนมาเที่ยวก็จะได้สบายใจพบกับธรรมชาติจริงๆ
Welcome to Thailand.
Welcome to Thailand. Welcome to อีสานบ้านเฮาเด้อ
ระนองเป็นเมืองท่องเที่ยวที่น่าสนใจจริงๆค่ะ ลองหาเวลาว่างๆสัก สองสาม วัน เพื่อที่จะเต็มอิ่มกับระนอง ทั้งเที่ยวบนเกาะดำน้ำดูปะการังอาบน้ำแร่แช่น้ำพุร้อน
ช่างแสนกันดาร ยากหลาย
เที่ยวน้ำตกชมพูเขาใหญ่ ไหว้พระหลวงพ่อดีบุก
นั่นแหละเนาะ
ระนองแม้จะเป็นเมืองฝนแปดแดดสี่แต่ทุกๆวันที่ระนองกลับมีเสน่ห์และความงดงามที่แตกต่างกันค่ะ
บ้านฉันนี่
ว่าแล้ว
สารใต้
ระนองก็เป็นอีกเมืองหนึ่งที่ต้องตั้งใจและแวะมาเยือนให้ได้ใช่ไหมล่ะคะ
มีสุรินทร์ ปราสาทหินช่างงดงาม เขาใหญ่สูงล้ำ Heritage of the world สบาย สบาย in Thailand สบาย สบาย in Thailand. Welcome to Thailand. Welcome to Thailand.
วันนี้ก็หมดเวลาของรายการ Focus Thailand แล้วล่ะค่ะ กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับรายการ Focus Thailand Review on Air ที่เที่ยวชิลชิมช็อปทั่วเมืองไทย
เมืองใต้ ตะลุงโนรา
คุณผู้ชมที่สนใจพักกับโรงแรมรีสอร์ทที่ทางรายการนำเสนอไปแล้ว ก็สามารถเข้าไปจองกันได้นะคะ ในราคาพิเศษสุดๆ พร้อมชมรายการย้อนหลังได้ที่แฟนเพจ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช focusthailand และอย่าลืมกดไลค์ให้ทริปที่คุณชื่นชอบด้วยนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สบาย สบาย in Thailand. สบาย สบาย in Thailand. Welcome to Thailand. Welcome to Thailand. Welcome and welcome. มาเถิดมา Welcome.